วันนี้นะครับช่องAngPao PingAn Family มาเดินงานเอ็กซ์โปนะครับ ซึ่งสินค้าในงานเนี่ยลดถึง 70% เลยนะครับ บ้านเราเนี่ยเห็นป้าย sale ไม่ได้ครับ เห็นป้าย sale ปุ๊บเนี่ยต้องรีบแวะเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่านะครับ เข้ามาบูธแรกเนี่ยเป็นของ Converse นะครับ Converse เนี่ยลด 30-50% นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกกางเกงยีนนะครับ แบรนด์แก๊สโซลีนครับ อันนี้ก็มีเซลล์นะครับ เซลล์เยอะเหมือนกัน ซื้อ1แถม1ด้วยครับ ตอนนี้นี่ครับเห็นป้าย1แถม1น่าสนใจมากเลยครับกางเกงยีนแบรนด์นี้สวยนะครับ ตอนนี้คุณแม่ก็มาอยู่ที่ร้านรองเท้านะครับเฮฟวี่นะครับเฮฟวี่ลดเหลือ199 บาทครับ กำลังเลือกรองเท้าแตะอยู่นะครับ ตอนนี้คุณแม่ ดูแล้วน่าจะได้หลายคู่ครับเพราะเห็นลองหลายคู่เลย มีแต่คู่สวยๆครับและแถมราคาดีด้วยนะครับ งานเซลล์ครับ บ้านเราชอบงานเซลล์ น้องพี่อาร์ไปไหนลูก เดี๋ยวรอคุณแม่เลือกรองเท้าก่อนลูก
อุ้ยรองเท้า เท้าแม่ปวด
นี่ก็มาที่ร้านฟรีวูดนะครับเหลือ199 บาทครับ
แบบนี้แหละ น่ารักดีนะ
แบบไหนลูก
อุ้ยน่ารัก แบบนี้แหละ อุ้ยอยากได้ละ
นี่ครับคุณแม่ได้รองเท้าอีกแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นบูธของบัคนะครับบัคออฟ บัคออฟเนี่ย1แถม1นะครับตอนนี้ พวกสเวตเตอร์จะเยอะมากเลยกับกางเกงยีนนะครับตอนนี้ ตรงข้ามนี่จะเป็นพวกเครื่องหนังนะครับจะเป็นพวกกระเป๋าตังกระเป๋าถือรองเท้าผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็ลด 50% นะครับ ด้านนี้จะเป็นบูธของ Power Buy นะครับเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเซลล์นะครับเยอะมากเลยครับ ทีวีเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ทีวีจะเยอะมากเลยพวกทีวีพวกแอร์พวกเครื่องซักผ้าเนี่ยครับเอามาเซลล์กันงานนี้
อุ้ยนี่ไงเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
คุณแม่เจอน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ต้องซื้อครับเพราะอันนี้เป็นของใช้ประจำบ้านครับ เลยดูต่อนี่ดูเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยลดราคาถูกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็พามาเดินดูบรรยากาศในงานเอ็กซ์โปนะครับตอนนี้ลดสูงสุดถึง 70% นะครับจัดที่เซ็นทรัลอุดร
นี่รองเท้าได้คู่นี้
คุณแม่ได้รองเท้านะครับมาเดินงานนี้ ทีวีลูกน่าสนใจไหม
ทะเลมีอะไร
55 นิ้วเหลือ 11,990 บาทเอง
โอ้ลด 13,000
ใช่จากปกติอ่ะ 24,990
เฮ้ยอย่าไปจับ โอ้ยนี่ลดจาก30,000เลยนะ
ลดจาก 30,000 เหลือ 15,000 ลดมาครึ่งนึงอ่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนปรินเตอร์นะครับอ๋อนี่มีซัมซุงด้วยใช่ใช่ซัมซุงออกใหม่โทรศัพท์
ซัมซุงออกใหม่ แบบพับ
เครื่องซักผ้านี่ก็ลดเยอะเลยครับ ลดจากราคาป้ายครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้คุณแม่พาน้องผิงอันมาซื้อหนังสือนะครับหนังสือนิทานนะครับผิงอันเนี่ยชอบอ่านนิทานมากเลย คุณแม่ก็เลยมาหาซื้อหนังสือนิทานเอาไว้อ่านก่อนนอนนะครับตอนนี้ นี่ลูกเล่มละ27 บาทใช่ไหมเล่มเท่าไหร่นะ27ถึง 99
เริ่มต้น 27 บาทถึง 99
หนังสือนิทานสีลูกกระดาษดีด้วยขาดยากแบบเนี้ย
อันนี้เขียนกอไก่นะหนูจะเอาไหม
อ๋อนี่ไม่เขียน
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันสำหรับป.1
ผิงอันเอาเล่มไหนลูก หาหนังสือนิทานไว้อ่านก่อนนอนลูกแล้ว เดี๋ยวให้คุณแม่อ่านให้ฟังก่อนนอน
ไม่ใช่ เดี๋ยว
นี่ไงแบบนี้ลูก หนังสือเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตอนนี้
และฟันแข็งแรง
ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านขนมนะครับปิดการซื้อขนมนะครับเดี๋ยวซื้อให้พี่อั่งเปาด้วยนี่ครับเราซื้อไอ้ตัวนี้นะครับเป็นวิตามินกัมมี่นะครับ รสเลมอนกับรสองุ่น นี่ครับคุณแม่กำลังจ่ายเงินอยู่นะครับตอนนี้ ด้านนี้จะเป็นพวกเครื่องใช้สำนักงานนะครับเอามาเซลล์เหมือนกันนะครับ นี่ครับเยอะแยะมากเลยครับทั้งโต๊ะเก้าอี้ เยอะแยะไปหมด เซลล์ราคาถูกด้วยนะครับ ถัดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าสำนักงานก็จะเป็น เครื่องไฟฟ้านะครับนี่จะเป็นบูธของอิเล็กโทรลักนะครับถัดมาก็จะเป็น บูธของฟิลิปนะครับ แล้วก็เตารีด ทีฟาวนะครับนี่นะครับ บูธของเครื่องใช้ไฟฟ้า ด้านนี้จะเป็นพวกรองเท้ากีฬานะครับนี่จะเป็น Fila sale นะครับ มี Fila มีไนกี้มีอาดิดาสนะครับเป็นของซูเปอร์สปอร์ตเอามาเซลล์นะครับตอนนี้ sale 70% ครับอ๋อเซลล์ตั้งแต่ 30% 50% ถึง 70% เลยนะครับ นี่นะครับรองเท้ากีฬาเซลล์เยอะแยะไปหมดเลยครับ หลังจากที่ออกมาจากงานเอ็กซ์โปนะครับเราก็จะมาเล่นพาพิงน้องพิงอันมาเล่นเครื่องเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่แลกเหรียญก่อนนะครับ เราต้องแลกเหรียญโทเค็นก่อนนะคะถึงจะเล่นเครื่องเล่นได้ เอาเลยลูกเล่นอะไรลูกพิงเลือกเลยลูก แหมว่ายสวยจังเลย เอาเครื่องไหนครับลูก
เล่นเป็นเหรออันเนี้ย
นี่เดี๋ยวพี่
เอาที่มีพวงมาลัยดิ
น้องพิงอันจะขี่เจ็ตสกีนะครับวันนี้
หนึ่งสองเหรียญ
เล่นเกมเจ็ตสกีครับ
หยอดทีละเหรียญค่ะ เอาตัวนี้นะ
See you later.
โอ้หนูเอาตัวนี้
Wow, amazing! Faster than you.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Keep it up, almost there.
ลงนะ อย่าชนดิ
Wow, amazing! Too slow.
ลบลบลบ
Ouch. Faster than you.
เร็วนะพี่
Ouch.
โอ้ยลบ โอ้โห ขับแรงมากเลย
See you later.
ฮะจบแล้ว <laughs> ได้ที่สอง เอาไปเล่นอื่นบ้างไปที่หนึ่งเสียบ
หลังจากเล่นเกมเสร็จน้องพิงอันก็จะมาแวะคีบตุ๊กตาก่อนกลับนะครับ
มาเนี่ย เลื่อนก่อนอย่าเพิ่งกดปุ่มนี้เลื่อนเลื่อนให้มันตรงตุ๊กตาก่อน
นี่นะครับมาถึงตู้คีบตุ๊กตาแล้วตอนนี้เลือกก่อนลูกเลือกก่อนลูกแล้ว
เนี่ยเรื่องอะไรที่มันอยู่ที่
นี่ได้ตัวนี้ลูกสีเทาๆนี่เห็นไหม
เอามันไม่เลื่อนอ่ะ
นี่นะครับน้องพิงอันจะมาหยอดตู้แล้วครับในที่ตู้ที่สองนะครับ
อย่าเพิ่งกดนะให้มันตรงก่อนเอาใกล้ใกล้ใกล้
ให้มันตรงลูกให้มันตรงลูก เลือกให้ตรงเลือกให้ตรง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ
เอาตรงๆนะลูกตรงๆนะค่อยคีบทีเดียว
เอาเลย
เอากดเลยพิงกดเลยลูกกดเลย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ
โอ้ยมั้นหลวม
ยไม่ได้ลุ้นเลยลูก
มันอ่อนเกินอ่ะ
ไม่อยากได้
หยอดเลยหยอดเลยลูกเล่นเลยลูก เป็นไงลูก
Please fasten the seatbelt.
นี่ เราต้องดูวิวด้วยลูกเห็นไหมที่จอลูก
Now to start a fantastic journey.
เขาจะมีจอ
Begin.
ขับรถไปตามทางลูกอย่าให้ชนแกะนะระวังชนแกะนะ อย่าให้ชนนะลูกขับรถไปดีขับรถไปดีลูกขับรถไปดี ขับตามถนนลูกเห็นถนนไหมตามถนนเลยลูก ใช่ลูกไปตามถนนเลย
รถ
ขับดีลูกนั่นแหละอย่าให้ตกถนนนะลูกนะขับไปเรื่อยๆลูก เป็นไงขับง่ายไหมลูก
ยาก
โอ้โหขับเก่งจังเลยไม่ชนอะไรเลยลูก
ได้ตัวไหนไม่มีกาจะไม่โดนกา
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เปลี่ยนเครื่องเล่นสุดท้ายของน้องพีไอของวันนี้นะครับพี่งานพ่อเล่นอันนี้อันสุดท้ายนะลูกนะวันนี้เล่นเยอะแล้วนะลูกเอาเลยลูก
ถ้าไม่อยากได้
อ๋อพิงอันบังคับปุยนุ่นอยู่ลูกนี่ไงกดเลย
ไม่ได้อยาก
เลือกตัวละครกับลูก เลือกแล้วลูกคราวนี้ก็เลือกด่านลูก ใช่พิงอันเลือกด่านปราสาทสายลุงลูก เลือกด่านก่อนกด โอเค ไปลูกไปให้ตรงๆนะเห็นไหมเอาไปเลยลูกนี่ไงเห็นไหม เอาละ พิงอันเล่นปุยนุ่นเป็นหมานะลูกนะ พร้อมยัง หนึ่งไปแล้วเขียวลูกเอาเลยลูกไปเลย ขับตรงๆนะลูกนะนี่ เก็บของได้ด้วย เก่งมากลูกเก่งมาก
ตัวนี้
ใช่แล้วลูกใช่แล้วลูกขึ้นมาสายลุงไปเลยโอ้โหเร่ง speed ด้วยลูก เอาชนะที่หนึ่งให้ได้ลูกเก็บเหรียญได้เลยเก็บเหรียญลูกไม่ได้เก็บเหรียญ หูได้เหรียญมาเยอะเลยพิงอัน ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆลูกเร็วเร็วเร็วโดนแซงแล้วลูก เล็กหน่อยลูกเล็กหน่อย พอน้องพิงแอนเล่นเกมเสร็จคุณแม่ก็ขอมานวดบ้างนะครับ พอเมื่อกี้ไปเดินงานเอ็กซ์โปมาครับ เดินนานเลย ก็เลยเมื่อยขานะครับ ก็เลยขอมานวดหน่อย เดี๋ยวเราจะแวะนวดก่อนกลับกันนะครับ นวดเสร็จปุ๊บเราก็จะกลับกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่พักผ่อนกันในการนวดก่อนนะครับ
โอ้ โอ้ยยา ยา
ด้วยอ่ะ แม่บอกว่า